ลูกสวยได้ขนาดความยาวได้ขนาดได้
เลื้อยไปเรื่อยๆนะอันนี้ วันที่สามสิบสี่ก็จะต้นแค่นี้
สีได้
ครับไหนลองไปดูพันธุ์ครับ
ทุกๆวันเขาจะ
แตงกวาพันธุ์สปีกแม็กค่ะ
หรือที่เขาต้องการอาจจะ
อ่า
อืมปลูกมาเป็นรุ่นที่เท่าไหร่แล้วคะ
ใช้สารชีวภาพก็ได้ครับไล่ให้มันตาย
ก็ นี่แหละพันธุ์แรกเลยค่ะ ต้นพันธุ์แรกเลย
เป็นรอบแรกเลยเนาะ
สปีดแม็กตัวนี้หลังจากหยอดเมล็ด
ค่ะ เขาเพิ่งจะออกเมล็ดพันธุ์ใหม่มาค่ะ
ใช้เวลาประมาณสามสิบถึงสามสิบสี่วันสามารถเก็บผลผลิต
อืมเป็นแปลงนำร่องเลย
เป็นแป
ทั้งหมด
ได้แล้ว
ลงนำร่อง
กี่ไร่บนพื้นที่นี้กี่
ครับผม
อ่าที่เราเห็น
ไร่ปลูกตั้งแต่กี่วันถืออะไรยังไงพูดยาวไปเลยเลย
ตรงนี้ที่ปลูกตรงนี้ ไร่ครึ่งค่ะ
เล่าให้ฟัง
เล่าให้ฟัง
ตัวนี้คือสปีดแม็กก็สมชื่อเขาก็คือเราทำให้เร็ว
ค่ะ ปลูกตั้งแต่วันที่แปด แปดพฤศจิกา
นะ
แล้วก็มาเก็บได้วันที
ราน้ำค้างเป็นโรคปกติแต่ว่าที่ต้านทาน
่ ธรรมดามันจะเก็บได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
ต้านทานเลยนะคือไวรัสจากมันอยู่สูง
วันนี้สิบเอาเป็นสิบห้าแล้วกันเนาะ
เขาเรียกว่าเจมินาไวรัสตัวนี้จะมีความต้านทานตรงนั้นเพราะว่า
จ้ะเก็บวันที่สิบห้าค่ะ ก็ประมาณสามสิบสามวัน
ถ้าเป็นโรคราน้ำค้างเนี่ยจริงๆแล้ว
สามสิบสามวันให้ผลผลิต
ค่ะ
เกษตรกรนะครับพี่ก็คือว่าเขา
ถือว่าไวไหมพี่อันเนี้ยพันเนี้ย
ก็ไวค่ะ
สามารถจัดการได้
เพราะได้ข่าวว่า
แล้วดก
คือมันมีสามารถมีสาร
ออกไวกว่าพันธุ์อื่น
ค่ะแล้วดก
เคมีที่
ๆดก
ดกทุกข้อเลยแล้วข้อถี่
สารเคมีหรือสารป้องกันได้ง่ายกว่า
สีสวยขนาดพอดี
สิ่งที่ไวรัสเข้าไปในต้นแล้ว
ขนาด
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
เมื่อก่อนปลูกพันธุ์อะไรถึงย้ายมากลับ
เราเลยต้องเน้นเรื่องต้านไวรัส
เออ
ถึงมาเลือกพันธุ์นี้
คือเจมินายไวรัสนะครับ
เล่าให้ฟัง
ก็แต่ก่อนก็จะมีก็ปลูกของศรแดงนี่แหละค่ะเขามีพันธุ์ไหนมาทันเดอร์สปีก
ทนแล้งไหมอ๋อแน่นอนอยู่แล้วเอ่อต้องมีน้ำนะอย่างนี้ก่อน
แต่ก่อนจะเป็นสปีกธรรมดาไม่ใช่แม็กใช่ไหมก็ปลูก
ร้อนฝนหนาวตัวนี้ปลูกได้หมดครับ
ก็ส่วนมากจะปลูกของศรแดงส่วนมาก ตั้งแต่สามศูนย์หกไมโครซีฮอตสตาร์อะไรเนี่ย
ถูกต้อง อันนี้เป็น ตัวนี้
แต่สู้พันธุ์นี้ไม่ได้
จะอ้วนขึ้นแต่จะไม่ยาว
ค่ะ พันธุ์นี้สวยแล้วก็ลูกสวย
พอเก็บได้ขนาด ไปอย่างนี้ครับว่าแตงกวาในตลาดบ้านเรานั้นกินกันอยู่สองขนาด ก็คือเป็นแตงกวาขนาดเล็กอย่างนี้ไซส์จะปกติอยู่ที่ สิบถึงสิบสอง เซน ตัวสปีดแม็กเมื่อถึง สิบสอง เซนปั๊บเขาจะขยายข้างอย่างเดียวแล้ว นะครับจุดเด่นของพี่พี่ครับลูกสม่ำเสมอครับ สม่ำเสมอจากไหนตั้งแต่มีดแรกที่เก็บที่นี่การเก็บแต่ละครั้งเนี่ยเขาเรียกเป็นมีดเนาะครั้งหนึ่งก็เรียกมีดหนึ่งมีดสองมีดสามอย่างนี้ คือเกษตรกรนี่ต้องบอกยอมรับเลยว่าประทับใจตั้งแต่มีดแรกที่เก็บนะครับเพราะว่าลูกมันจะได้ขนาดนะครับ การที่เราได้ข้อมูลจากเกษตรกรเนี่ยครับรับ ข่าวหาข้อมูลมาจากเกษตรกรความต้องการของเกษตรกรนั้นนะณปัจจุบันเราพบว่าเกษตรกรต้องการแตงที่ ดกและก็รวดเร็วขึ้นหมายถึงว่าหลังจากการปลูกนั้นรอบการคืนทุนเขาจะต้องไวนะครับก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเราจะปรับปรุงให้ มันเร็วมากขึ้นนะครับทีนี้ในทีมงานของเราเองนั้นเนี่ยก็ประกอบด้วยหลายส่วนนะครับจริงๆแล้ว product ตัวนี้เกิดจาก breeder นักปรับปรุงพันธุ์ฝีมือคนไทยนะครับอันนี้ภาคภูมิใจได้เลยว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะครับก็ปรับปรุงพันธุ์ตัวนี้มาให้นะครับใช้เวลาคร่าวๆทั้งหมดห้าปีนะครับหลังจากปรับปรุงพันธุ์มาแล้วเราก็เข้าสู่การทดสอบนะครับอยู่ด้วยกันอีกสองปีนะครับก็คือว่า หลายที่ในหลายภูมิภาคของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นเหนือล่างนะครับ เขตนครสวรรค์นะครับเขตราชบุรีเองที่เป็นพื้นที่หลักในการปลูกแตงกวานะครับรวมถึงอีสานตอนล่างแถว ปากช่องลงมาทางฝั่งลำตะคองด้านนี้ก็จะมีแปลงปลูกเหมือนกัน ก็พื้นที่สระบุรีจริงๆแล้วตรงนั้นเราก็เข้าทดสอบ ถามว่าตอบโจทย์หมดครับในเรื่องของ ผลผลิตที่ดกมาไวนะครับ แล้วก็คืนทุนให้เกษตรกรได้อย่างรวดเร็ว ที่สำคัญศรแดงเรานั้น จะเน้นเรื่องความต้านทานโรคนะครับ ในเรื่องของ โรคหลักๆของแตงก็จะมีโรคราน้ำค้างกับโรคไวรัสที่เกิดขึ้น เราใช้เทคโนโลยีนะครับ ด้านการคัดเลือกพันธุ์ที่ต้านทานไวรัส ซึ่งการันตีให้เกษตรกรได้ว่าปลูกแล้วเนี่ยยังไงเขาต้องได้เงินคืนกลับมานะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ผมขอแนะนำอย่างนี้ครับว่า เมล็ดหลังจากนี้นะครับ เราเปิดตัวถามว่าได้รับการตอบรับดีมากเลยนะครับ ผมเปิดตัวที่สระบุรีเกิดการตอบรับอย่างยิ่งเลยครับ เนื่องด้วยเมล็ดพันธุ์ที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยฮะ บริษัทอีทเวสซีตาศรแดงต้องบอกว่าใส่ใจเมล็ดทุกเม็ดในกระป๋องนั้น เป็นเมล็ดที่ ผ่านการผลิต และการตรวจสอบมาตรฐานเมล็ดพันธุ์อย่างยอดเยี่ยม เรามีแลบที่เอ่อเป็นเชื่อถือระดับโลกนะครับ ผ่านตรงนั้นมานะครับ ก็มั่นใจได้ว่าเกษตรกร ถามว่าทำไมเกษตรกรต้องเลือกใช้เมล็ดพันธุ์ศรแดงก็ต้องบอกว่าก็ของมันงอกทุกเม็ดอะทำไงได้เนาะปลูกแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับเอ่อประมาณนี้คร่าวๆใครมีคำถามเชิญเลยครับ เชิญครับ
ว่าดกที่ว่านี่มันมันตกประมาณไร่หนึ่งหรือว่าต้น
อ่าโดยพื้นฐานเนี่ยแต่เดิมเลยนะศรแดงเนี่ยเรามีแตงที่ สามสิบห้า วันอัพถึงจะเริ่มเก็บมีดแรก ตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ตรงที่ว่า สามสิบถึงสามสิบสี่ วันเนี่ยเกษตรกรจะได้เก็บแล้วก็เร็วมาขึ้นอีกอาทิตย์หนึ่งโดยประมาณนะครับ
ปลูกช่วงฤดูไหนให้ผลผลิตดีสุดคะ
หน้าที่จริงๆแล้วฤดูนี้เหมาะ
สำหรับพันธุ์นี้นะไม่เอาข้อมูลแตงทั่วไปนะ
อ่า อย่างนี้ครับสปีดแม็กเนี่ยคำถามขอบคุณคำถามครับเป็นคำถามที่ดีสปีดแม็กเราเราทราบว่าแตงเนี่ยพี่ๆผู้สื่อข่าวคงทราบว่ามันมีดอกตัวผู้และดอกตัวเมียอยู่บนต้นเดียวกัน ทีนี้สัดส่วนดอกตัวผู้กับดอกตัวเมียในหนึ่งรอบปีร้อนฝนหนาวเนี่ย มันจะ เปลี่ยนผันตามอ่าเขาเรียกอะไรความยาวแสง นะในช่วงร้อนฝนดอกตัวผู้จะเยอะผลผลิตจะน้อยเพราะว่าผลผลิตเกิดขึ้นที่ดอกตัวเมียนะครับเพราะฉะนั้นสปีดแม็กตอบโจทย์ตรงไหนก็คือว่าเราทาง breeder เรานะครับนักปรับปรุงพันธุ์ ปรับปรุงพันธุ์ให้มันมีดอกตัวเมียเยอะมากเยอะทั้งต้น
จริงบ้าง
เป็น gynoecium นะครับ ธรรมดาแตงที่อยู่ในตลาดผมขอพูดศัพท์เทคนิคนิดนึงเขาเรียกว่า monoecious หรือว่าห้าสิบ ห้าสิบอะเป็นตัวผู้ครึ่งหนึ่งดอกตัวเมียครึ่งหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็มีการวิวัฒนาการมาเป็น predominant female ก็คือมีสัดส่วนไอ้ดอกตัวผู้น้อยหน่อยแต่ตัวเมียเยอะหน่อยนะครับแต่ทีนี้ของเรานะมาแหวกแนวของคนอื่นเราใส่ตัว เนียร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าไป แต่ในเคล็ดลับก็ผมแชร์ได้ก็คือว่าเราจะมีตัวเติมเต็มเขาเรียกว่า pollinator ซึ่งตัวนั้นอาจจะทำให้การติดลูกคุณภาพที่ดี เพราะฉะนั้นร้อนฝนหนาวถามว่าจะกระทบกับสายพันธุ์นี้ไหม ต้องตอบว่าน้อยกว่าปกติครับ
ผลผลิตเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะคะต่อไร่
ผลผลิตเฉลี่ยเราแต่ละต้องเรียนพี่อย่างนี้ครับ ในพื้นที่ราชบุรีจะปลูกถี่หน่อยแต่ละที่ต่างกันแต่ผมขอพูดกลางๆนะ
อืม
อยู่ที่ประมาณเจ็ดตันต่อไร่
อืม
ถ้าถามว่าเกษตรกรได้เงินเท่าไหร่ พี่ก็ลองเอาตัวเลขเฉลี่ยของราคาซื้อนะครับ อยู่ที่ สิบถึงสิบสอง บาท แต่ช่วงนี้แพงนะ ก็คือ ยี่สิบ บาทเนาะ ก็คูณเข้าไป
เจ็ดตันต่อไร่นี่คือพื้นที่เฉลี่ยในเขตราชบุรีที่ทำการทดลองเก็บข้อมูลมา
อ่ะใช่ใช่
อืม
เหนือร่างนครสวรรค์ก็ได้ครับ
อืม
ครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอย่างนี้ครับการดูแลรักษาของเกษตรกรณช่วงเวลานั้นๆด้วยเนาะ เพราะว่าการทำแตงเนี่ยเกษตรกรบอกไงดีฝีมือไม่เท่ากันอ่าถ้าใครยาวหน่อยเนี่ยก็เก็บได้มากกว่า ยี่สิบ ครั้งอย่างนี้เลยนะครับ บางครั้งก็เก็บเป็นเดือนเลยนะครับ ก็ก็ถือว่าจะได้ผลผลิตสูงคืนทุนเร็วครับ เป็นพืชหนึ่งที่น่าสนใจ